สวัสดีครับน้องๆ ในบทเรียนนี้นะครับ พี่ดิฟจะมาพูดถึงครึ่งชีวิตของไอโซโทปกัมมันตรังสีนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ครึ่งชีวิตของไอโซโทปกัมมันตรังสี ถามว่าครึ่งชีวิตคืออะไรอะนะ ครึ่งชีวิตหรือเขาเรียกว่า half life นะ ครึ่งชีวิตหรือเขาเรียกว่า half life สัญลักษณ์ก็คือจะเป็นตัว T นะ แล้วก็เศษ1ส่วน2แบบนี้ นะเขาบอกว่าครึ่งชีวิตเนี่ยคืออัตราการสลายตัวของไอโซโทปกัมมันตรังสี โดยจะบ่งบอกถึงระยะเวลาที่นิวเคลียสของไอโซโทปกัมมันตรังสีเนี่ยสลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิมนะและไอโซโทปของธาตุชนิดหนึ่งๆเนี่ยจะมีครึ่งชีวิตคงเดิม ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของธาตุหรือเกิดเป็นสารประกอบใดๆนะครับ เช่นนะเขาบอกว่า โซเดียมนะ Na 24 มีครึ่งชีวิต 15 ชั่วโมง หมายความว่าถ้าเริ่มต้นมีโซเดียม 24 ประมาณ 10 กรัม ตัวอย่างนะ ถ้าพี่วาดกล่องนี้คือโซเดียม 24 ตัวนี้นะ มีอยู่ 10 กรัม นะ เมื่อเวลามันผ่านไปครึ่งชีวิตก็คือ 15 ชั่วโมงถูกไหม ปริมาณมันจะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือจาก 10 กรัมจะเหลือ 5 กรัม ทีเนี้ยการสลายครั้งต่อไปเนี่ยน้องต้องระวังดีๆ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า เมื่อสลายครั้งต่อไปเนี่ยจาก 5 กรัมก็คือสลายหมดเลย ไม่ใช่ มันก็จะสลายอีกครึ่งหนึ่งนะ เพราะนั้น 5 กรัมเมื่อผ่านไปอีกครึ่งชีวิต หรือ 15 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะสลายตัวเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ 2.5 กรัม ก็คือครึ่งหนึ่งของ 5 ถ้าสลายอีก 15 ชั่วโมงก็จะเป็น 1.25 กรัม เพราะนั้นสลายไปทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ อ่ะ เพราะนั้นอันนี้เขาบอกว่า 10 กรัมเมื่อเวลาผ่านไป 15 ชั่วโมง ก็จะเหลือโซเดียม 24 อยู่ 5 กรัมนะ ผ่านไปอีก 15 ชั่วโมงก็จะเหลืออีก 2.5 กรัม ดังที่พี่วาดให้ดูตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้สูตรการหาครึ่งชีวิต ถ้าน้องไม่อยากใช้สูตรอันเนี้ยน้องก็ต้องไล่แบบที่พี่ไล่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าสูตรเนี่ยหลักๆมี 2 สูตรด้วยกัน อันแรก NT นะ ปริมาณเมื่อเวลาผ่านไป t นะ NT เขาจะเรียกว่าปริมาณเมื่อเวลาผ่านไป t นะ หรือนี่นะ ปริมาณสารเมื่อเวลาผ่านไป t หรือปริมาณสารที่เหลือนะปริมาณสารที่เหลือถัดมาตัว n 0นะก็คือปริมาณตอนเวลาเป็น0มันคือปริมาณตอนเริ่มต้นนะก็คือปริมาณตอนเริ่มต้นนะ n 0ถัดมา n เล็กนะ n เล็กคือจำนวนครั้งที่ธาตุสลายตัว สลายกี่ครั้งก็แทนค่า n ไปเท่านั้น ถัดมา t เล็กนะ t เล็กไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ t เล็กในที่นี้คือเวลาทั้งหมด อย่าลืมบทนี้มันจะมีตัว t เฉยๆ กับ t ครึ่งนะระวังดีๆนะ t กับ t ครึ่ง t คือเวลาทั้งหมดที่ใช้ นะครับคือเวลาทั้งหมดที่ใช้แต่ไอ t ครึ่งเนี่ยมันคือค่าครึ่งชีวิต เนาะเพราะนั้นเวลาใช้สูตรมันก็จะมีสูตรหลักๆ2สูตรเนาะก็คือ nt เท่ากับ n0 หารด้วย2กำลัง n กับ n เท่ากับ t หารด้วย t ครึ่ง นะมีสูตรให้ใช้2สูตรด้วยกันถ้าไม่ใช้สูตรน้องก็ต้องไล่นะก็ต้องไล่คิดเอานะครับ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ